Day 2 วันที่2ของการปลูกถั่วงอกนะคะ เราจะมาเปิดดูว่ามันยาวแค่ไหน โอ้โห ยาวมาก โห รากเยอะมากเลยค่ะ โอ้โห ดูข้างล่าง ดูข้างล่าง โอ้ ดูดิ ดูดิ สวยงาม แต่อันนี้ยังไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ แต่ข้างล่างทำไมสูงจังเลย แต่อันนี้รู้สึกว่าเยอะเยอะกว่าแล้วก็แน่นกว่า แต่ว่า ทำไมมันสูงกว่าวะขนาดมันโดนกดนะนี่ อันนี้เตี้ยๆเองค่ะ ข้างบน แต่ก็ได้อยู่นะ ต้นก็ไม่ค่อยอ้วน แต่ว่าสูง ในนี้ก็มันร่วงออกไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยเก็บออก เดี๋ยวมันจะเน่า ข้างหลังนี้รากไม่โผล่นะคะ เพราะว่ามันมีทิชชู่บังอยู่ มันจะออกตามข้างๆ แต่ก็ไม่เป็นไรเวลาเราเอาออกก็คว่ำลงได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะกินได้แล้วมั้งคะ พรุ่งนี้เดี๋ยวน่าจะได้เก็บละ เก็บแล้วก็ล้าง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  เดี๋ยว ถ้า น่าจะมีคลิป ผัดถั่วงอกที่เราปลูกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาผัดกัน เดี๋ยวตอนนี้ขอพรมน้ำก่อนนิดนึง แต่ว่า จะไม่เยอะมากเพราะว่าน้ำมัน ยังมีเป็น ไอน้ำอยู่ตามฝาหม้อ เดี๋ยว มันเยอะไปมันจะเน่า จัดลงแบบเดิมนะคะ จัดลงแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูอีกว่าจะกินได้หรือยัง เดี๋ยวจะมา ทำกับข้าวให้ดูว่าทำ อะไรได้บ้าง จะต้นอวบอ้วนแค่ไหน พรุ่งนี้มาดูกันอีกรอบนะคะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย